ผล ดี เอ็น เอ ออกแล้ว
สนับสนุนโดย แลคตาซอย อร่อย มีคุณค่า มีกรดอะมิโนจำเป็น ฮุลาฮุลากับโค้กหน้าร้อนนี้เลย ดีแท็กใจดี เน็ตเหลือทบไปได้ ทั้งเติมเงินและรายเดือน แฟซ่า ผมสวย ดูหนานุ่ม โคนไม่มัน ปลายไม่แห้ง แป้งเย็นเภสัชกลิ่นหอมเกินห้ามใจ แซ่บนัวขึ้นทุกจาน ต้องอายิโนโมโตะพลัส กลับมาในศึก สองแสนห้าหมื่น บาทครับ อีกห้าเพลงเท่านั้นแชมป์สาวลาวแพทเพชรดาวอนก็จะคว้าเงินล้านไปนอนกอดได้สำเร็จ แต่มาสูงแบบนี้ไม่รู้อะไรดนใจครับ เปลี่ยนแนวจากเพลงตายอรไทย มาลงเพลงตั๊กแตนที่ร้องยากสุดๆ
เพลงนั้นก็คือเพลง
โยนใจให้หมากิน
เพลงนี้ไม่ใช่ตั๊กแตนธรรมดา แต่เป็นตั๊กแตนเวอร์ชันอาละวาดสาดทั้งพลังเสียง สาดทั้งอารมณ์ เพลงนี้จะสร้างหายนะให้แพทหรือไม่ ไปลุ้นกัน
ฮักกันมาตั้งโดน บ่คิดรู้ตอนน้องแน่บ่อายเคลียร์ทิมปานขี้ไก่จบง่ายแท้นอ ความดีที่เคยสร้างมา ไอเคยเห็นค่าแน่บ่นอ หรือเห็นน้องเป็นแค่ไม้ลำปอหักไว้อ้อยไฟ เห็นว่าหักหลายก็อย่าทำร้ายกันไปได้ ฟอแฟนบ่แม่นคอควายหยุดทำร้ายหัวใจน้องสา ย้อนทิมให้มาสะได้จ้าใจน้องดวงนี้น้องมันเป็นคนบ่ดี บ่ดีที่หักอายหลาย ไปกับเขาซะ อายหักเขาสิลมสิตายปล่อยน้องคือจังบังไฟจุดแล้วสิไป สิตก กะซา เห็นว่าหักหลายก็อย่าทำร้ายกันไปได้ ฟอแฟนบ่แม่นคอควายหยุดทำร้ายหัวใจน้องสาว ย้อนทิมให้มาสะได้จ้าใจน้องดวงนี้น้องมันเป็นคนบ่ดี บ่ดีที่หักอายหลาย ไปกับเขาซะ อายหักเขาสิล้มสิตายปล่อยน้องคือจังบังไฟจุดแล้วสิไป สิตกกะสางย้อนทิมให้มาสะได้จ้าใจน้องดวงนี้น้องมันเป็นคนบ่ดี บ่ดีที่หักอายหลาย ไปกับเขาซะ อายหักเขาสิล้มสิตายปล่อยน้องคือจังบังไฟจุดแล้วสิไป สิตกกะสางน้องแค่คนผ่านทางบ่มีอิหยังให้อายต้องหัก เป็นได้แค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนหักบ่ได้หรอกนะ ปล่อยน้องคือจังบังไฟจุดแล้วสิไป สิตก กะสา
วันนี้แพ็คก็แสดงให้เห็นว่าพลังยังมีอยู่ค่ะ เห็นทางนี้เข้ามาเต็ม ทางนี้ก็ไม่ยอมจริงๆเลยพี่ชอบท่อนแยกเสียงสูงนะลูก ทำได้ถึงได้คะแนนไปเยอะพอสมควรแต่เสียงต่ำมันน่าจะสวยกว่านี้แต่เหมือนเสียงเราเริ่มแหบใช่ปะมันเหมือนจะช้อนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โอ้ยทางนี้ก็จัดจ้านมากเลยสนุก สะใจ บ้านๆทางนี้ก็มาเต็มจริงๆแมตช์นี้กรรมการได้ปวดหัวอีกแล้วค่ะ
ไม่ยอมเหมือนกันน่ะขึ้นมาดีสำหรับพี่ลูกเกื้อนลูกขยี้ก็มาดีอีกศาสตร์อารมณ์มาได้ได้ดีนะครับผมแล้วก็ตรงต่ำอ่ะตรงต่ำมันจะมีพร่าๆนิดนึง แต่ก็ยังตักถึง นะครับเคยฟังตั๊กแตนก็ประมาณนี้แต่ว่า มันมันเหมือนว่าพร่าๆไปหน่อยนึงเนี่ย นี่แหละครับพอไปเปรียบเทียบกับทางนู้นซึ่งเขา กลยุทธ์เขาก็มาดีทีเดียวอะเป็นเพลงสนุกสนุก ครูครับ เกินรอบนี้เกินยอดเขาครับ เกินยอดเขา
เทียบกันแล้วถ้าจะวัดกันที่ความถูกผิด กับปูนิ่มนี่ดูเหมือนคล้ายๆกันเลยมีแผลน้อยมาก ต่างคนต่างเป๊ะ แล้วก็เด่นในเรื่องการใช้อาวุธที่ตัวเองเลือกมาทั้งคู่เลยร้องได้ดีอารมณ์เพลงได้เก็บรายละเอียดได้ดีมีบางคำที่สิโตกระสานคำว่าสิมันมันแทบจะไม่ได้ยินเพราะว่าเสียงแหบ
จุดแล้วสิไป สิตก กะซา
ก็เท่านั้นเองนะที่เห็นรอยขีดข่วนชัดๆนอกนั้นก็ร้องได้ดีก็พอๆกับปูนิ่มที่ร้องได้ดีเหมือนกันต่างกันแค่คนหนึ่งเพลงเร็ว อีกคนหนึ่งเพลงช้า แต่มีคำว่ากว่าอยู่ในใจแล้วครับ
วันนี้มีให้ลุ้นจนหยดสุดท้ายแน่นอนครับทั้งผู้ท้าชิงและซัดกันไม่เลี่ยงและก็ต่างทำได้ดีในอาวุธที่เตรียมมาเพลงเร็วแสบเสด็จหรือเพลงช้ากระชากอารมณ์ใครจะได้ใจคณะกรรมการช่วงหน้ารู้กัน
หลังจบรายการศึกวันดวลเพลงรับชมชนีนิคาน
มีอะไรเหรอจ๊ะเพื่อนสาว
เล่าสิ
คืออย่างนี้นะครับทุกคน